ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำสถานที่สุเหร่าอาว สุเหร่าอาวตั้งอยู่หมู่ที่1 ตำบลมะนังยง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี สุเหร่าอาวเป็นศาสนสถานที่สำคัญและมีชื่อเสียง เป็นสุเหร่าไม้แห่งแรกของคาบสมุทรมาลายู เป็นแหล่งเรียนรู้อารยธรรมอิสลามและวัฒนธรรมมาลายู นับเป็นความภาคภูมิใจของชาวปัตตานีสืบมา จากการสัมภาษณ์ปราชญ์ชาวบ้านและการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญด้านการแกะสลักไม้แห่งนูซันตารา คือนิรอซิดีน นิชัย ปรากฏหลักฐานจากรูปแบบการแกะสลักไม้ของช่องลมสันนิษฐานได้ว่าสุเหร่าอาวถูกสร้างในระยะเวลาใกล้เคียงกับมัสยิดกรือเซะ หรือก่อนหน้านั้นเพียงเล็กน้อย พ.ศ. 2000 ถึง พ.ศ. 2057 อาว เดิมมาจากคำว่าอาว หรือบุโลอาว ในภาษามาลายูหมายถึงชื่อของไผ่ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นไผ่เนื้อแข็ง ลำต้นใหญ่ และมีหนามมาก ในอดีตภูมิภาคแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นไผ่อาว ชาวบ้านนิยมนำมาสร้างเป็นกำแพงล้อมรอบพระตำหนัก หรือเรือนพำนักของเจ้าผู้ครองเมืองต่างๆและเป็นภาชนะสำหรับใช้รองรับน้ำตาลจากงวงตาลของต้นตาล สุเหร่าหลังนี้สร้างโดยรายาซือบันและอุลามาเชื้อสายเยเมนจากชวา ชาวบ้านโดยทั่วไปรู้จักท่านในนามโตลางิดฮีตัม ผู้อาวุโสผู้มีเพดานปากสีดำ เดิมตั้งอยู่ริมแม่น้ำบุนเนยง ต่อมาเกิดน้ำท่วมบ่อยครั้งชาวบ้านจึงได้ย้ายสุเหร่ามาตั้งณหมู่บ้านอ่าว ซึ่งมีประชากรหนาแน่นและเป็นศูนย์กลางการค้าในสมัยนั้น รูปลักษณ์ของสุเหร่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบลังกาสุกะ ขนาดกว้าง 4 เมตร ยาว 11 เมตร และสูง 10 เมตร สร้างจากไม้ตะเคียนโดยไม่ใช้ตะปู มีประตูหน้าต่างและช่องลม ทำจากไม้แกะสลักลวดลายมาลายู หลังคา3ชั้น เป็นเอกลักษณ์ของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่โดดเด่น สวยงาม และน่าภาคภูมิใจ